สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาตัดกางเกงขาสั้น เอวใส่ยางยืดกันนะคะ แล้วก็ปรับแพทเทิร์นจากเมื่อวานที่ทำไปนะคะ ถ้าใครต้องการให้เป้ายานมากกว่าในแบบที่ทำเมื่อวานนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีวิธีการทำยังไง เวลาปรับแพทเทิร์นทำง่ายนิดเดียว ดูที่ชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหน้าเมื่อวานใช้อยู่ที่ สี่จุดห้า เซนติเมตร วันนี้จะปรับออกมาเป็น หก เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นขนานลงมาที่ปลายกางเกงค่ะ แล้วก็วัดเข้า หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ตีเส้นค่ะ แล้วก็วัดลงมาอีก หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็โค้งเส้น ชิ้นหน้าก็ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปมาดูชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหลังเมื่อวานกลางตัวหลังกำหนดที่ สาม เซนติเมตรนะคะ วันนี้เราจะเพิ่มเป็น สี่ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตีเส้นค่ะ ตีเส้นมาที่ชิ้นหน้านะคะ โดยที่ในส่วนนี้ค่ะ เราจะใส่ยางยืด ก็ตีเส้นตรงๆลงมาเลยค่ะ ชิ้นหน้าก็วัดลงสักครึ่งเซนติเมตรหรือว่าหนึ่งเซนติเมตรก็ได้ค่ะ ในส่วนนี้เพราะว่าเราจะเผื่อผ้าสักสอง สองนิ้วครึ่งอะค่ะ ประมาณสองนิ้วครึ่งก่อน ถ้าเหลือค่อยตัดออกนะคะ เพื่อที่จะพับแล้วก็ใส่ยางค่ะ มาดูวิธีการทำกันนะคะ ตัดออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของใต้ขา ด้านหน้าด้านหลังก็จะเย็บตะเข็บเข้าถ้ำเล็กๆหมดเลยค่ะ เป็นกางเกงที่ทำได้ง่าย ในส่วนของปลายกางเกงก็พับเย็บค่ะ ส่วนด้านบนก็เผื่อผ้าไว้นะคะ ไว้ใส่ยางยืด เดี๋ยวเวลาเย็บแล้วมาดูกันนะคะ มาดูวิธีการเย็บกันค่ะ ก็จะใช้ด้านถูกทั้งสองด้านนะคะ โดยใช้กลางตัวหน้า ประกบกัน กลางตัวหลังก็ประกบกัน แล้วก็นำไปเย็บนะคะ มาดูกันค่ะ มาดูวิธีการเย็บกันนะคะ เก็บเข้าถ้ำจะเย็บแค่นิดเดียวค่ะ แล้วก็ย้ำหน่อยหนึ่งนะคะที่ปลาย แล้วก็ไปเย็บอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็ย้ำหน่อยหนึ่งค่ะตอนเริ่มต้น เมื่อเย็บเสร็จนะคะ ก็ให้ตัดด้ายที่ยื่นๆออกมานะคะ เพราะว่าเวลาเราไปเย็บทับอีกทีหนึ่ง มันจะได้ไม่ยื่นออกมาค่ะ ตัดทิ้งทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็กลับด้านออกมาค่ะ เมื่อกลับด้านออกมานะคะ ก็ให้ใช้นิ้วกรีด ให้เรียบๆ แล้วก็ไปเย็บนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดห้า หรือว่า ศูนย์จุดหก เซนติเมตร เย็บทั้งสองด้านเลยค่ะ เมื่อเย็บเสร็จ ก็กลับด้านออกมานะคะ ก็จะได้ ตะเข็บเข้าถ้ำที่สวยๆเลยค่ะ จะไม่เห็นมีด้ายมีอะไรแลบออกมานะคะ ต่อไปก็มาดูในส่วนของใต้ท้องขานะคะ ก็ด้านถูกกับด้านถูกประกบกันค่ะ แล้วก็ไปเย็บเล็กๆ แล้วก็กลับด้านเย็บเข้าถ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใต้ท้องขา ก็เย็บเรียบร้อย ต่อไปก็มาเย็บปลายขากันนะคะ ก็พับเย็บ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ในส่วนของเอวนะคะ ก็พับเย็บเหมือนกันค่ะ โดยที่ให้เตรียม ยางยืด จริงๆแล้วต้องประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ แต่พอดีหาซื้อไม่ได้ ก็เลยใช้ ครึ่งนิ้วสองเส้นค่ะ โดยจะทำ สองช่องเลย ความยาวของยางยืดนะคะ ถ้าเอว ยี่สิบแปด นิ้วนะคะ ก็ให้ตัด เหลือมันนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าต้องเอามา เย็บทับกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเย็บเสร็จมาดูวิธีการใส่ยางยืดกันนะคะ ใส่ไม่ยากใส่ง่ายมากเลยค่ะ ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนของการเย็บ ใส่ยางยืดนะคะ ก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้โดยรอบ ในส่วนด้านหลังของกางเกงอะค่ะ อาจจะเวลาพับแล้วมันอาจจะมีเหลืออยู่นะคะ ไม่พอดี ก็ให้เย็บเข้าอีกสักประมาณสักหนึ่งเซนก็ได้ค่ะ แล้วก็มาพับอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยค่ะ ก็ก็จะพอดี ต่อไปก็มาถึงขั้นตอนการใส่ยางยืดกันนะคะ จะใช้ยางยืด โดยใช้ เข็มกลัดนะคะ สอดเข้าไป แล้วก็ลากไปเรื่อยๆ แล้วก็ดึงยางไปเรื่อยๆนะคะ พอบรรจบกันนะคะ ก็นำมาชนกัน แล้วก็กลัดไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะดึงสายยางค่ะ แล้วก็จัดสายยางให้ให้ตรงกันนะคะ อย่าให้พลิ้ว เดี๋ยวจะมาบังคับโดยการเย็บอีกครั้งหนึ่งค่ะบนยาง ในส่วนนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเอวหลวมไป ในส่วนนี้ค่ะก็ตัดเข้าตัดออกได้ค่ะ ดิฉันจะใช้เข็มเย็บเลยค่ะ เพราะว่ามันก็แน่นเหมือนกัน บางครั้งเวลาเย็บกับจักรเล็กนี้ มันก็ไม่ บางทีมันก็เย็บยาก แล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็เกลี่ยยางนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะใส่อีกเส้นหนึ่งค่ะ ก็ใช้เข็มกลัดเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็นำทาง แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งสุด เมื่อใส่ยางเสร็จเรียบร้อย ในส่วนที่ว่าเปิดช่องไว้ ก็ให้นำไปเย็บนะคะ กางเกงเมื่อเย็บใส่ยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เย็บกันยางพลิกด้านนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง ด้านข้าง แล้วก็ย้ำด้านหน้า ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ด้านหลัง กางเกงตัวนี้จะได้รอบเอว ยี่สิบแปด นิ้วพอดีนะคะ เป้าลึกก็จะได้ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ ถ้าคิดเป็นนิ้ว รอบสะโพก สี่สิบสอง ใครที่สะโพก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ ก็ใส่ได้ค่ะ ทำขายก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นกางเกงที่ทำแพทเทิร์นง่าย การตัดเย็บก็ง่าย คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ